ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอินะครับ รบกวนหน่อยนะครับ ช่วยสนับสนุนผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปไหนมีโฆษณารบกวนดูโฆษณาด้วยนะครับ อย่ากดข้ามนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางอังกฤษนะครับ อังกฤษมันเปิด 25 บวก 79 มันเป็นกลุ่มเลขคี่เห็นไหมครับ กลุ่มเลขคี่มันจะเหลือ 13 เหลือ 13 แต่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอังกฤษปิดตัวเปิดท้าย 5 ท้าย 7 ไอ้ท้าย 5 ท้าย 9 วันนี้ผมจะเล่น 59 ผมจะวาง 59 นะครับ ถ้ามา 13 ต้องขออภัย วันนี้อังกฤษฟัน 5 นะครับ ฟัน 5 ขารูดขาวิ่งจัด 5 ครับ จ่อครับ 15 35 55 แล้วก็ชุด 9 ครับ 19 39 59 แล้วก็ 99 ครับ เพราะอาทิตย์ที่แล้วอังกฤษมันเบิ้ลตอนเปิดมันอาจจะเบิ้ลต่อก็ได้นะครับ หลักร้อยใส่ 9 นะครับ หลักร้อยใส่ 9 ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เอ๊ะทำไมยิ่งพูดยิ่งพูดยิ่งเร็วกรุณาอุตส่าห์พูดให้ช้าๆลง เพิ่งจะอัดได้ไม่ถึงนาทีครึ่ง <laughs> คลิปต้องประมาณ 2 นาทีกำลังดีครับ 2 นาทีครึ่งกำลัง 2 นาทีครึ่งกำลังดี เพราะโดยเฉลี่ยแล้วคนดูคลิปไม่ว่ากี่นาทีแล้วก็ตามดูคนเฉลี่ยเชื่อไหมคนเฉลี่ยดูประมาณแค่1นาที30นาทีครับไอ้1นาที30วินาทีแปลกไหมทั้งที่บางคลิปยาวถึง 4-5 นาที <laughs> แต่คนส่วนมากคนจะดูแค่ประมาณ1นาทีครึ่งโดยเฉลี่ยครับ1นาทีครึ่งนี่1นาทีครึ่งโดยเฉลี่ย ก็เลยต้องวางประมาณ2นาทีครึ่งครับ โอเคนะครับ อังกฤษก็จะประมาณนี้ อังกฤษปิด 23:40 น.โดยประมาณนะครับ คืนนี้อาจจะลุ้นด้วยครับ คืนนี้อาจจะลุ้นด้วย เพราะเผื่อจะคิดหุ้น อาจจะคิดหุ้นก็เป็นไปได้ครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ เพราะว่า 2 วันที่ผ่านมาเสาร์อาทิตย์ชาร์จพลังเต็มมากครับ เลยไม่ค่อยจะง่วงนอนเท่าไหร่ โอเคนะครับ ขอให้รวยอังกฤษนะครับ ขอให้รวยอังกฤษจากช่องอาร์ตนิเคอีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางครับ เล่นอย่างระมัดระวังนะครับ อย่าให้เดือดร้อนตัวเองและคนอื่นนะครับ สุดท้ายท้ายสุดขอให้รวยๆทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ